ลำดับถัดไปค่ะ วันนี้เรามีสื่อ ผสมเสียง เป็นการผสมที่สวยงามลงตัวในจังหวะของเพลง ซึ่งเราฟังกันไม่รู้ลืมและไม่รู้เบื่อ เพลงต่างๆนานาในช่วงชีวิตของเราเราอาจจะชอบเพลงนั้นเราอาจจะชอบเพลงนี้ แต่เพลงที่ทรงอิทธิพลทุกเพลง เป็นเพลงที่เราจำเอาไว้ในใจ และนี่คือสื่อผสมเสียง เป็นการผสมผสานที่สวยงามและลงตัวจากคณะของ ดรีมบ๊อกซ์ ขอเสียงปรบมือค่ะ
คณะดรีมบ๊อกซ์ค่ะ คณะอิม
อุตส่าห์บอกว่า
วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 เจ้านายน้อยๆ องค์หนึ่ง ได้ถือกำเนิดขึ้น ณ โรงพยาบาล เมาท์ออเบิร์น เคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เจ้านายน้อยพระองค์นี้ เมื่อเติบโตขึ้น ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ ไม่เพียงแต่แค่ในหน้ากระดาษ แต่ยังจารึกไว้ในดวงใจทุกดวงของพสกนิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช คือเจ้านายน้อยพระองค์นั้น พระจริยวัตรที่งดงาม พระเมตตาปราณีอันหาที่เปรียบมิได้ต่อปวงชนชาวไทย ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นเสมือนหนึ่งแรงบันดาลใจ ให้ชาวไทยทุกคนได้เดินตามรอยพระบาทในการทำความดีและเสียสละเพื่อประเทศชาติตลอดมา ในสุภวาระดิถีอันเป็นมงคลนี้ ชาวไทยทุกคน จึงผนวกดวงใจทุกดวงเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติยศของพระองค์ ผู้ทรงเปรียบประดุจ พ่อของแผ่นดิน ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ขึ้นครองราชสมบัติสืบราชสันติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 พระชนมายุในขณะนั้นเพียง 19 พรรษาเท่านั้นเอง แต่เนื่องจากยังมีพระราชกิจด้านการศึกษา จึงต้องเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง ประชาชนได้มาเฝ้าส่งเสด็จกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน หลายคนร่ำไห้อย่างไม่อายใคร เพราะกลัวพระองค์จะไม่เสด็จกลับมา ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า ในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะ อีก 20 ปีต่อมา พระเจ้าอยู่หัวทรงพบชายที่ร้องขึ้นคนนั้น เขาทูลท่านว่า ตอนที่ร้องไปนั้น รู้สึกว้าเหว่และใจหายที่เห็นพระองค์เสด็จไป ตอนนั้นเห็นท่านน่าเศร้ามาก กลัวจะไม่กลับมา จึงร้องไปเหมือนคนบ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตอบว่า นั่นล่ะทำให้เรานึกถึงหน้าที่ เราจึงกลับมา หลังจากนั้นก็มีข่าวดียิ่งนัก นั่นคือ ในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ณ เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ช่าง งามทัดทิวเขตข้ามงดงามน่าดู ทั้งมวลล้วนมีเป็นคู่ ชิดชูชายชมรมรื่น แต่ ฉัน ดวงใจผูกพัน ใฝ่ฝันทุกคืนเฝ้า ปองเคียงครองคู่ชื่นให้รื่นเริงใจ โลกนั้นดังเมืองสวรรค์เทวันสร้างไว้ พิดูเป็นคู่ทุกสิ่ง ล้วนมีรักจริงยิ่งใหญ่ อันธรรมชาติใส ใช้แรงความรักความใคร ยกชีวิตให้ ยืนยง อยู่เดียวเปลี่ยวใจ หาไทยไฟฝัน เดชกามเทพพลันผูกใจ ให้หลง แม้เคยทำคุณ บุญส่ง ฟ้าคงปราณีดีอยู่ โปรดจงประทานความเอ็นดู ให้มียอดชู เป็นคู่ชูใจ จวบวันที่ว่าเชิดชัน ตะวันสดใส ฟ้าดลบันดาลรักให้ สมดังดวงใจคงมัน เฝ้า วอนพระทรงเสกพร ไหว้วอนทุกวัน โศกสวงดวงใจอัดอั้นตื่นตันอุรา จวบวันราตรีเฉิดฉัน ดวงจันทร์แจ่มฟ้า พระวานองดังใจมัน เหมือนดวงตะวันกลางลา สม พรจากฟ้า พระทรงบันดาลปวงข้า ชีวิตให้ลา ยืนยง ขอบคุณค่ะ
หลังจากพระราชพิธีมั่นไม่นาน พระเจ้าอยู่หัวก็ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย ในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ทรงเข้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และในวาระนั้นเอง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้พระราชทานพระบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดทรงงานศิลปะทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็น ด้านวรรณศิลป์ ดนตรีหรือจิตรกรรม พระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสว่า ดนตรีล้วนอยู่ในตัวคนทุกคนเป็นส่วนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคนเรา สำหรับข้าพเจ้า ดนตรีคือสิ่งประณีตงดงามและทุกคนควรนิยมในคุณค่าของดนตรีทุกประเภทเพราะว่า ดนตรีแต่ละประเภทต่างก็มีความเหมาะสมตามแต่โอกาสและอารมณ์ที่ต่างๆกันไป
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครางเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นักกลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี รายดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้เมื่อมวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี รายดีคงมีหวังอยู่ ยามพวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้เมื่อมวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
งานจิตรกรรมและประติมากรรม เป็นงานศิลปะอีกด้านหนึ่ง ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปราน และตั้งพระทัยที่จะเรียนรู้อย่างจริงจัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวาดภาพตั้งแต่ขึ้นครองราชย์จนถึงปีพุทธศักราช 2510 ก็มิได้ทรงเขียนภาพอีก เพราะทรงอุทิศเวลาส่วนใหญ่ในการจัดทำโครงการพัฒนาเพื่อให้พสกนิกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากทรงครองราชย์ได้ไม่นาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ว่าจะเสด็จออกเยี่ยมเยียนราษฎรต่างจังหวัดให้มากที่สุด โดยทรงเริ่มเดินทางโดยรถยนต์พระที่นั่งผ่านจังหวัดนครปฐมและสุพรรณบุรีก่อน และในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรอีสานเป็นครั้งแรก ในครานั้น มีเจ้านายในราชตระกูลแห่งอาณาจักรลาวมาเข้าเฝ้าด้วย ราษฎรจากเมืองต่างๆได้จัดการแสดงพื้นเมืองถวายตลอดเส้นทางพระราชดำเนิน ครั้งหนึ่งในดินแดนอีสานนั่นเอง ก่อนที่รถไฟพระที่นั่งจะเคลื่อน มีตายายคู่หนึ่งวิ่งระร้าระรัง มือถือกระติบข้าวเหนียวและปลาร้า ปากก็ร้องว่า เห็นพ่อกับแม่จะไปรถไฟ กลัวไม่มีอะไรกินกลางทาง จึงเอามาฝาก อย่าถือคนยากคนจนเลยนะพ่อนะ ด้วยน้ำใจของชาวอีสานครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า จะไม่ทรงลืมเลย ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2501 ทั้งสองพระองค์เสด็จเยือนภาคเหนือ ตั้งต้นที่จังหวัดพิษณุโลก และเมื่อเสด็จถึงจังหวัดตาก ได้ทรงเสด็จลงหาดสรงน้ำในลำน้ำปิง ก่อนจะเสด็จต่อไปยังจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ เจ้าฝ่ายชายและเจ้านายฝ่ายหญิงในราชวงศ์เหนือก็จัดฟ้อนรำประกอบพิธีทูลพระขวัญถวายต่อพระพักตร์ การฟ้อนครั้งนั้นได้ชื่อว่าการฟ้อนมโหฬารที่ยิ่งใหญ่และงดงามตามโบราณราชประเพณีของเจ้านายฝ่ายเหนือทุกประการ จากนั้น ได้ทรงเสด็จเยือนภาคใต้ ราษฎรต่างพากันรอเข้าเฝ้าอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทางทั้งทางบกและทางน้ำ ที่ภาคใต้นี่เอง ชาวไทยมุสลิมได้กราบบังคมทูลอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเป็นเกียรติแก่พวกเขาในมัสยิดที่ไม่เคยให้คนต่างศาสนาเข้าไปเลย การเสด็จประพาสทุกภาคของประเทศนี้ทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงเห็นปัญหาต่างๆที่ประชาชนประสบ อันเป็นที่มาของโครงการในพระราชดำริต่างๆมากมาย ตลอดเวลาที่ทรงครองราชย์พระเจ้าอยู่หัวจึงทรงงานหนักและอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อประชาชนตลอดมา
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุข สำราญเหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมืองเรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทย ขจรไป ทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ เไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทือนเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
เป็นระยะเวลากว่าหลายทศวรรษ ที่แผ่นดินของเราได้อยู่ภายใต้ร่มเงาอันร่มเย็นเป็นสุขของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงอุทิศหยาดเหงื่อและพระวรกาย ดำรงอยู่ในหลักทศพิธราชธรรม ทรงทุ่มเทอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนของพระองค์ โครงการในพระราชดำริทุกโครงการ ล้วนแต่เป็นโครงการที่ทรงอุทิศพระวรกายโดยไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขในแผ่นดินไทย สายใยความผูกพันระหว่างพระองค์และเหล่าพสกนิกรชาวไทย ได้รับการสืบทอดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย พ่อแม่จนถึงลูกหลาน และได้ก่อให้เกิดความรักความผูกพันที่แน่นแฟ้นอันหาที่เปรียบมิได้ของพวกเราทุกคนที่มีต่อพระองค์ ทุกย่างก้าวที่เสด็จพระราชดำเนินไปแห่งหนใด เหนือใต้ ออกตก ทรงนำความปลาบปลื้มปิติยินดีไปสู่สถานที่แห่งนั้น ด้วยพระองค์ทรงเปรียบเสมือนประทีปที่คอยส่องนำทางและให้ความอบอุ่นใจ ยามบ้านเมืองทุกข์ร้อน ทรงเปรียบเหมือนสายลมที่อ่อนโยน ที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ให้ ยามท้อถอยหมดแรง พระองค์ท่านคือแรงบันดาลใจของพวกเราที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้และทำความดีต่อไป ใต้ร่มบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชนทุกเชื้อชาติทุกภาษา อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข ไม่มีแผ่นดินใดที่จะให้ความสงบร่มเย็นเหมือนดังแผ่นดินนี้ ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใด ที่ให้ความเมตตาปราณี และดูแลทุกสุขของราษฎรมากเท่าพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงรับพระราชภารกิจที่หนักหนายิ่ง ตั้งแต่ทรงพระเยาว์นัก และแม้พระองค์ท่านจะเหนื่อยหนักเพียงใด ก็ไม่เคยทรงบ่นให้ประชาชนได้ยิน แม้จะประชวรแต่ก็ยังทรงแย้มสวนและโบกพระหัตถ์ให้ประชาชนที่ไปเฝ้าด้วยความจงรักภักดี เนื่องในสุภวาระดิถีอันเป็นมงคลยิ่ง ที่พระองค์มีพระชนมายุครบ 86 พรรษา พวกเราข้าแผ่นดินของพระองค์ ขอถวายพระพร ให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญกับปวงชนชาวไทยไปอีกตราบนานเท่านาน
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจักขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกา และใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ขอบพระคุณมากค่ะ ทีมงาน ดรีมบ๊อกซ์ ค่ะ โห เป็น 30 นาทีที่ทรงคุณค่ามากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ